ช่วงนี้ประชาชนในยุโรปกำลังเผชิญวิกฤตคลื่นความร้อนอย่างหนักนะคะ ซึ่งเป็นผลมาจากทั้งไฟป่าและปัญหาสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงด้วย บางที่มีคำเตือนว่าอุณหภูมิอาจจะขึ้นไปสูงถึง 40 องศาเซลเซียสค่ะ ภาพนี้ก็คือไฟป่าทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ต้องเร่งใช้เครื่องบินพ่นน้ำเพื่อดับไฟค่ะ และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายร้อยคนเร่งทำงานกันเพื่อดับไฟป่า เจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่ฝรั่งเศสทางตะวันตกเฉียงใต้ก็ทำงานท่ามกลางควันหนานะคะ เจ้าหน้าที่ประกาศเตรียมอพยพคนออกจากเมือง และคน 3,500 คนต้องออกจากพื้นที่ เพราะว่าอาจจะอยู่ในแนวไฟที่กำลังลุกไหม้ ที่สเปนค่ะ ไฟป่าที่เมืองทางตะวันตกเฉียงเหนือเฟอราเดสเดอาบาโย เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งทำงานดับไฟป่า ตอนนี้เกิดขึ้นอย่างหนักทั้งที่สเปนและฝรั่งเศส รัฐบาลสเปนระบุว่าคลื่นความร้อนทำให้คนเสียชีวิตหลายร้อยคนที่กรุงมาดริด ที่เมืองบาร์เซโลนาประชาชนต้องใช้ร่มเพื่อป้องกันแสงแดดนะคะ ระหว่างไปพักผ่อนกันที่ชายหาดท่ามกลางอากาศร้อนจัดค่ะ ขณะที่ที่อังกฤษนี่ก็คือสภาพของการใช้บริการรถไฟใต้ดินนะคะ คนอังกฤษกำลังเผชิญคลื่นความร้อนทั่วประเทศ เผชิญอากาศร้อนแห้ง ส่งผลต่อการเดินทางระบบสุขภาพและโรงเรียนด้วยค่ะ